สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีกุนประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 หรือปี 2022 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนนี้นะมีอิทธิพลของไพ่การทำงานเข้ามาสถิตอยู่นะคะ ถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่นะคะความกระตือรือร้นนะเรื่องการเจรจาเรื่องงานเรื่องของการติดต่อธุรกิจต่างๆนะยังเข้ามาวนเวียนนะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อยู่นะคะ ถือว่ายังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสด้านการทำงานนะ คนที่เกิดปีกุนเนี่ยไพ่ที่เข้ามาอยู่ตำแหน่งของตัวเองปรากฏไพ่คู่รักนะ เป็นเดือนที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการร่วมงานกันการประสานงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีม หรืออาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้นะคะ หรือมีเรื่องของการทำเรื่องเอกสารบางอย่างก็ได้ แต่ถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ยังส่งผลในด้านดีนะ เรื่องของการหาความรู้ เรื่องของความสนใจบางสิ่งบางอย่าง หรือในเรื่องของการเรียนด้วยนะหรือว่าเรื่องของการสร้างกุศลต่างๆนะอันนี้ก็ถือว่ายังเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ยังทำให้เกิดโอกาสกับคนที่เกิดปีกุนอยู่นะ แต่ก็ยังเป็นเดือนที่มีเรื่องของความทุกข์ความไม่สบายใจ ถ้าเรามองแบบนี้ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ถ้วยเสียเข้ามาบ้างนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความไม่เข้าใจ เรื่องของปัญหาเก่าๆนะคะ เรื่องของความจู้จี้จุกจิกอ่ะอาจจะเข้ามาทำให้คนที่เกิดปีกุนเนี่ยเกิดความทุกข์ได้ โดยเฉพาะนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งผู้ใหญ่นะ หรือว่าหัวหน้าที่เป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะมีเรื่องของปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างนะ เรื่องของความรัก เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ นี้ต้องไปปรับนะ แล้วก็ความจู้จี้จุกจิกต่างๆอาจจะเข้ามานะกับตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะก็เป็นอิทธิพลของไพ่การทำงานนะเดือนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของการทำงานนะคะ หรือยังมีอุปสรรคนะคะ หรือว่ายังมีเรื่องให้ต้องแก้ไขอยู่นะ ฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็ยังเป็นตำแหน่งที่เสียหายก็ต้องไปรอบคอบด้วยนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้ตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่ต้องไปปรับปรุง ต้องไปแก้ไขในหลาย ๆ เรื่องสำหรับคนที่เกิดปีกุนนะ ในตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะต้องไปทำการเก็บกวาดทำความสะอาดน่ะ ให้ดีนะเศษอาหารที่รับประทานเอาไว้แล้วไม่ไปทิ้งเนี่ยต้องเก็บเอาไปทิ้งให้หมด ต้องทำให้บ้านหรือร้านเนี่ยมีความสว่างนะ หรือว่าเปิดหน้าต่างให้มีลมนะคะ เข้ามานะถ่ายเทในตัวบ้านหรือตัวร้านด้วย จะทำให้นะคะมีเรื่องของ การดึงดูดนะในเรื่องของสิ่งดีๆหรือทรัพย์การเงินเข้าตัวบ้านนี้ตัวบ้านคือเป็นไพ่ถ้วยเสีย คนที่เกิดปีกุนก็ไม่ค่อยถูกใจที่อยู่บ้านเท่าไหร่ หรือคนในครอบครัวนะคะก็ไม่ได้รักกันเท่าที่ควรเกิดความไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็ไม่ค่อยที่ช่วยเหลือกันทำงานนะอาจจะมีเรื่องของการบ่นกันตลอดเวลาบ่นทั้งวันทั้งคืนโดยเฉพาะช่วงเวลากินข้าวเนี่ยนะชอบบ่นลูกบ่นหลานแหละทำให้เรื่องของความสุขในครอบครัวก็ยังไม่มีหรือบางคนก็ทำงานไม่ค่อยได้กลับมาอยู่ที่บ้านเท่าไหร่ไม่ค่อยมีดวงในเรื่องของความรักไม่ประสบความสำเร็จด้านนี้แล้วก็ไม่ได้เป็นที่รักของผู้ใหญ่หรือหัวหน้าด้วยก็ไปสังเกตดูว่าเป็นหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนี้ก็หมายความว่าตำแหน่งของตัวบ้านเนี่ยนะคะที่เราอยู่อาศัยเนี่ยอาจจะมีเรื่องของสิ่งที่ไม่ค่อยสะอาดนะคะก็ไปทำให้สะอาดซะนะเก็บกวาดนะให้ดีแล้วก็ทำให้เกิดความสว่างสิ่งไหนที่ไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะถ้านำไปบริจาคได้ก็บริจาคนะแต่สิ่งไหนที่นะคะ ไม่ได้เกิดประโยชน์แล้วก็ไปทิ้งอ่ะนะคะจะทำให้เรื่องของตัวบ้านดีพอตัวบ้านดีคนในบ้านก็จะมีเรื่องของความรู้สึกที่ดีมากขึ้นนะคะแล้วเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมอะไรก็ตามนะถือว่าตัวบ้านยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางด้วยจะเป็นเจ้าของเก่านั่นแหละต้องบอกกล่าวท่านด้วยแล้วก็ต้องหาฤกษ์ที่ดีนะคะในเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ด้วยหรือว่าขึ้นร้านใหม่จะทำให้เรื่องของตัวบ้านหรือตัวร้านส่งผลดีมากขึ้นบางคนไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ยังมีที่ทางอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางหรือว่ากำลังจะเปิดร้านก็ยังซ่อมแซมไม่เสร็จมันยังมีปัญหาให้ซ่อมตลอดเวลามันจะมีปัญหาแบบนี้นะคะฉะนั้นเราก็ต้องไปตรวจสอบหรือดูแลให้ดีนะคนที่มีเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็ต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะคะ ทำให้สะอาดแหละนะคะแล้วก็เรื่องของการถวายน้ำดื่มน้ำเปล่าเนี่ยนะยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่บางคนนี่ถวายน้ำแดงนะแต่ว่าไม่เคยเก็บไปทิ้งเลยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเดือนหนึ่งถวายทีหนึ่งไม่ได้นะต้องเปลี่ยนนะคะจะทำให้นะดวงในเรื่องของความรักดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็ไปตรวจสอบดูบริเวณหิ้งพระด้วยหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์เทพอ่ะ ที่เราบูชาโดยเฉพาะเทพที่เป็นผู้หญิงอ่ะทำให้ดีนะ ในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องนี่ดีนะหน้าที่จะเข้ามานำโชคในเรื่องของการเงินหรือมีช่องทางในเรื่องของการสร้างรายได้นะคะหรือยังเข้ามาสนับสนุนดวงกันอยู่ ในตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่เก่งบริวารที่ขยันนะคะเข้ามาช่วยเหลืองานนะในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะมีอิทธิพลของไพ่การเดินทางนะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศหรือการเดินทางทั้งใกล้และไกลหรือยังเข้ามาสนับสนุนดวงกับเรื่องของงานอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการซื้อรถด้วยนะหรือมีเรื่องของการทำธุรกิจด้านนี้ก็ได้เรื่องของยานพาหนะเรื่องของการขนส่งอาจจะเข้ามาก็ยังเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ยังส่งผลดีหรือว่าลูกหรือหลานทางไกลนะอาจจะเดินทางมาหากันนะซึ่งก็จะนำในเรื่องของข่าวดีหรือความสุขมาให้นะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนนี่ถือว่าส่งผลดีหน้าที่จะเข้ามานะคะทำให้เกิดความสุขหรือเข้ามาให้การช่วยเหลือกันด้วยนะตำแหน่งของการช่วยเหลือก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือคนที่เกิดปีกุนนี้ต้องมองว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของอารมณ์ของตัวเองเป็นหลักเลย อยากจะทำงานที่เรารักที่เราชอบอยากจะมีเรื่องของความรักที่ดีหรือได้รับการนะคะสนับสนุนนะคะจากคนรักคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวบางคนก็มีความรู้สึกว่าอยากจะสารภาพรักก็มีนะหรืออยากจะมีเรื่องของการขอมั่นนะคะหรืออยากจะวางแผนเรื่องของการแต่งงานก็ได้นะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะแล้วก็เรื่องของความห่วงใยเรื่องของความรักเรื่องของการให้โอกาสกันน่ะก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่เกิดปีกุนนะคะแต่ก็อยากจะแนะนำอ่ะคนที่เกิดปีกุนว่าจะรักอย่างเดียวไม่ได้อ่ะมันต้องมีเรื่องของการวางแผนด้วยนะไม่ใช่รักห่วง แล้วก็หวงแหนอย่างเดียวนะคะต้องมีเรื่องของการวางแผนหรือการให้กำลังใจกันการพูดคุยกันให้ความสุขนะคะต่อกันด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคู่รักนะเรื่องของเพื่อนเรื่องของคนสนิทนะคะในเรื่องของการให้โอกาสเรื่องของการพูดคุยกันเรื่องของการช่วยเหลือกันมันยังจำเป็นอยู่แล้วก็เรื่องของการเงินก็อยากให้บริหารจัดเก็บในเรื่องของการเงินให้ดีโดยเฉพาะบางคนมีความคิดที่จะวางแผนลงทุนอันนี้ก็ขอให้ลงทุนระยะยาววางแผนระยะยาวรู้จักเก็บเงินบ้างแล้วก็บางคนมีความคิดที่อยากจะซื้อบ้านอยากจะซื้อรถเนี่ยนะคะก็อยากจะให้วางแผนในเรื่องของการเงินนะคะไว้ก่อนแล้วก็ไม่ควรทำอะไรเกินตัวนะควรที่จะค่อยเป็นค่อยไปจะส่งผลดีนะคะ ถ้ามองในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะมีอิทธิพลของไพ่นะคะปัญหาเข้ามาบ้างไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่นะหรือว่าตำแหน่งของอารมณ์เข้ามาบ้างนะคะแต่ถือว่าการทำงานยังโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดปีกุล นะยังมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือธุรกิจการงานนะก็ยังเติบโตในช่วงเดือนนี้นะคะสิ่งที่อยากจะให้ไปรอบคอบก็คือเรื่องของความคิดเรื่องของอารมณ์เรื่องของความคิดเล็กคิดน้อยความจู้จี้จุกจิกนี่แหละนี่ต้องไปรอบคอบและตำแหน่งของผู้ใหญ่ก็อยากจะให้เข้าไปปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากๆหน่อยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะถือว่าเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของโชคลาภการเงินหรือมีเรื่องของการ สร้างรายได้ได้มากกว่า1ช่องทางโดยเฉพาะเรื่องของสื่อออนไลน์ต่างๆนะก็อาจจะมีโชคการเงินตรงส่วนนั้นนะคะอาจจะมีข้าวของมีค่าหรือของรางวัลเข้ามาด้วยนะคะแล้วบางคนอาจจะมีเรื่องของการซื้อรถนะคะหรือว่ามีลาภลอยในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นแหละซึ่งถือว่าดวงการเงินนี้ยังส่งผลดีนะแต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือเดือนนี้มันยังมีไพ่ถ้วยเสียไงมันก็ยังมีค่าใช้จ่ายนะจุกจิกเกิดขึ้นบ้างไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของตัวบ้านหรือตัวร้านหรือเรื่องของการกินการอยู่นี่แหละหรือค่าใช้จ่ายซ่อมแซมนะคะในเรื่องของข้าวของเครื่องใช้บางส่วนหรือแม้แต่ ในเรื่องของการทำงานนะที่อาจจะมีความบกพร่องบ้างก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะฉะนั้นการเงินก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างหรือบางคนก็อาจจะถูกผู้ใหญ่นะเข้ามาควบคุมเรื่องของการเงินบ้างนะคะแต่ถือว่ารายได้ก็ยังถือว่าเป็นเดือนที่ยังจัดการไปได้แล้วยังมีเรื่องของรายได้การเงินที่ยังมีโอกาสที่จะถูกขึ้นเงินเดือนด้วยนะฉะนั้นนะคะถือว่าการเงินยังส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดปีกุนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักถ้ามองแบบนี้คนที่เกิดปีกุนเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแล้วก็เป็นคนที่ต้องการในเรื่องของความรักด้วยเป็นคนที่นะมีเรื่องของคนที่ถูกใจอยู่แล้วนะอยากจะแสดงความรู้สึกอยากจะบอกรักนะอยากจะมีเรื่องของการคบหากันแต่เดือนนี้นะคะยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามานะซึ่งก็อาจจะมีเรื่องของความรักนะคะที่มีการคบซ้อนแหละนะหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังนะคะปัญหามือที่3ด้วยนะแต่ถือว่าความรู้สึกเรามีคนที่เราชอบอยู่แล้วแหละนะฉะนั้นถือว่า ถ้าไปสารภาพในเรื่องของความรักเนี่ยจะได้รับความรักที่ดีไหมมีโอกาสนะเพราะว่าเขาอาจจะคิดเหมือนเราก็ได้เพราะว่ามีอิทธิพลของไพ่ความรักที่เรารักเขาเขารักเราฉะนั้นคนโสดนะคะถ้ามีคนที่ถูกใจอยู่แล้วนะก็ไม่ควรนิ่งนอนใจนะควรที่จะเข้าไปแสดงความรู้สึกนะจะทำให้เรื่องของความรักชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนคนที่มีคู่ หรือสามีภรรยานี่เป็นความรักที่ดี แต่จะมีปัญหาเรื่องของมือที่3โดยเฉพาะอยู่ดีคนเก่าๆนะที่เคยเลิกลากันไปแล้วกลับเข้ามาอีกรอบนึงนะทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์อาจจะสั่นคลอนได้นะคะ หรือมีเรื่องของความหึงหวงกันเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะเกิดขึ้นนะฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็ไปปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆหน่อย ส่วนสุขภาพร่างกายนะก็ให้ระมัดระวังนะอาการติดเชื้อภายใน ระบบทางเดินหายใจ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารนะท้องเสียอาหารเป็นพิษแบบนี้นะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเลือดด้วยนะ บางคนเลือดข้นเลือดจางแบบนี้ ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนการทำงานของลำไส้ไม่ค่อยดีนี่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินแหละนะแล้วก็เรื่องของการรับประทานนะวิตามินนะคะหรือยาที่ไม่ถูกต้องฉะนั้นต้องปรึกษาคุณหมอนะท่านจะได้มาให้คำแนะนำที่ดีกับเรื่องของการรับประทานด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของตัวเองนะที่ต้องไปดูแลสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะซึ่งต้องไปดูแลกันให้เยอะๆหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่าการทำงานนี้ต้องแบบพยายามกระตุ้นมากๆหน่อยคืออาจจะเป็นธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการบัญชีนะหรือคนทำงานด้านสินเชื่ออันนี้มองว่าถูกโฉลกหรือแม้แต่คนที่ทำงานแบบโรงรับจำนำขายของเก่าขายของมือสองแบบนี้อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ แต่คนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้อาจจะเป็นช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะฉะนั้นก็ถือว่าต้องใช้ความอดทนอย่างมากๆไพ่ที่สรุปยังมีปัญหาอยู่ก็ยังเป็นไพ่ที่เราต้องแบบกระตุ้นกับเรื่องของการทำงานหรือต้องมีความเชื่อมั่นให้เยอะๆหน่อยคือเป็นเดือนที่ต้องสร้างผลงานนะคะ ให้มากหน่อยนะคือผลงานยังไม่เป็นไปตามเป้าที่วางแผนเอาไว้ไงนะฉะนั้นก็ต้องพยายามอย่างหนักหน่อยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ยิปซีสรุปว่าเงินมาจากงานนะถือว่ารายได้การเงินยังส่งผลดีอยู่นะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยไพ่ยิปซีสรุปว่าคนโสดเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นความรักนะคะที่มีเรื่องของความผิดหวังนะหรือเสียใจเกิดขึ้นหรือรักแทรกซ้อนนั่นแหละฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนใจเย็นๆพัฒนากันไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็ต้องระมัดระวังปัญหาความไม่เข้าใจกันปัญหาเรื่องของมือที่3อันนี้เป็นการเตือนนะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะก็ ต้องระมัดระวังปัญหานะสุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดโดยเฉพาะผู้ชายอ่ะแล้วก็เรื่องของการปวดศีรษะนะคะอาจจะเข้ามาบ้างแต่ถือว่าเป็นอิทธิพลของไพ่ที่ยังแข็งแรงอยู่นะถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังฟื้นตัวได้เร็วนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่าไพ่แสงสุขบอกให้ระวังเรื่องงานอาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขมีเรื่องให้ต้องคิดให้ตัดสินใจนะฉะนั้นอย่าไปคิดมากใจเย็นๆแล้วค่อยๆแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆนะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่แสงสุขบอกเงินดีนะอาจจะมีเรื่องของการเงินที่เกิดสภาพคล่องเลยแหละนะคะหรือจะมีโชคการเงินนะหรืออาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเข้ามา ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะไพ่แสงสุข นะพูดสอดคล้องกันนะคนโสดนี้จะมีโอกาสนะที่จะเข้าไปพัวพันน่ะกับความรักมากกว่า1คนน่ะหรือมีปัญหารักสามเศร้าอ่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ต้องระมัดระวังปัญหามือที่3นะฉะนั้นอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนี้ให้ไปปรับนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะอาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของเหลวในร่างกายนี่ก็ถือว่าตรงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นี้ถือว่าส่งผลดีนะกับเรื่องของการทำงานนะคะจะได้รับโอกาสในหลายๆเรื่องคนที่กำลังเรียนอยู่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันโดยเฉพาะกำลังวางแผนนะคะ จะไปเรียนต่อนะที่ต่างประเทศหรือกำลังขอทุนขอวีซ่าอยู่อันนี้มองว่าจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยนะคะส่วนการเงินนี่ถือว่ารายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆแต่ให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแต่จะเข้ามามากกว่า1คนนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะถือว่ายังเป็นความรักที่ยังปรับกันได้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหานะหรือมีเรื่องของมือที่3แต่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังพูดคุยหรือปรับกันได้นะคะฉะนั้นนะคะถือว่านะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยถ้าเรื่องของการงานเรื่องของการเงินหรือการเรียนหรือว่าการสอบบรรจุหรือการขอนะเอกสารบางอย่างนี่ถือว่าดีผู้ใหญ่ยังให้การช่วยเหลือทุกเรื่องเลยนะคะส่วนในเรื่องของความรักถ้าเดือนนี้ไม่มีเรื่องของการวางแผนที่จะไปวางแผนไปสู่ขอนะคะหรือว่าวางแผนในเรื่องของการวิวาต่างๆอันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของมือที่3นะคะแต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังพูดคุยกันได้นะแล้วบางคนนะคะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบุญงานกุศลด้วยนะคือทำบุญให้กับ ญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบุญต่างๆอันนี้ถือว่าถูกโฉลกนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นี้จะมีปัญหาเรื่องงานนะอาจจะติดขัดไม่ราบรื่นมีเหตุให้ต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะเข้ามาด้วยฉะนั้นต้องรอบคอบเรื่องของการทำงานนิดนึงนะส่วนในเรื่องของการเงินก็ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่ฉะนั้นยังต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขนะข้อบกพร่องเกี่ยวข้องกับงานด้วยหรือว่าเอกสารบางอย่างหรือแม้แต่เรื่องบ้านเรื่องที่เรื่องทางอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะเข้ามานี่ต้องระมัดระวังมีโอกาสถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันเลยนะฉะนั้นต้องปรับกันให้มากๆสุขภาพร่างกายก็โรคเครียดโรคซึมเศร้านะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่ต้องตั้งเป้าหมายให้มากๆหน่อยอย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการทำงานให้ผู้ใหญ่ได้เห็นความสามารถอย่างเต็มที่ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายจุกจิกนะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของการเงินส่วนในเรื่องของความรักนี้คนโสดนะมีคนเข้ามาคุยนะแต่ความรักยังไม่เด่นนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการคบซ้อนด้วยนะคะ บางทีคนโสดนี่นะก็เป็นคนที่ช่างเลือกนะเลือกไปเลือกมานี่ไปจ้าเอ๋กับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วด้วยฉะนั้นต้องระมัดระวังเหตุการณ์แบบนี้นะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะก็เป็นความรักที่ต้องปรับกันจะมีปัญหาเรื่องมือที่3นะแล้วก็สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีมดลูกช่วงล่างหรือว่าคุณสุภาพสตรีก็ของเหลวประจำเดือนนะคะอาจจะมีปัญหาด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนี้ถือว่าส่งผลดี การทำงานนะจะมีเรื่องของการเริ่มต้นหรือการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ การเงินนี่รายได้ยังเกิดความมั่นคงนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการลงทุนใหม่ๆ หรืออาจจะมีการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ มีคนเข้ามาเริ่มต้น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกัน แต่ก็ยังรักกัน หรือยังปรับกันได้ หรือยังให้โอกาสกันอยู่ หรือยังช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนี่ถือว่าส่งผลดี การทำงานจะได้รับการช่วยเหลือทุกเรื่องเพื่อนน่ะอาจจะนำในเรื่องของข่าวดีมาให้หรือช่วยนะทำให้เรื่องของการทำงานมีการสมัครงานมีการสอบสัมภาษณ์หรือว่ายังช่วยทำให้เกิดการคัดเลือกนะที่ส่งผลดีกับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีด้วยนะส่วนในเรื่องของการเงินนี่คือรายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆแต่อาจจะเป็นเดือนที่ อาจจะถูกตรวจสอบด้านการเงินหรือถูกควบคุมบ้างนะแต่ถือว่าไม่เสียหายนะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังมีคนเข้ามาช่วยแหละนะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนี้มีคนเข้ามาคุยนะ อาจจะเป็นเพื่อนกันหรือเพื่อนแนะนำมาให้อะแต่ก็เป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะต้องค่อยๆพัฒนาไปก่อนนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักนะที่ยังส่งผลในด้านดีนะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะแต่ก็ยังเป็นเดือนที่ยังปรับกันได้ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามยังได้รับการช่วยเหลือนะคะจากคนรักคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิทแหละยังเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนเรื่องของการทำงานการร่วมหุ้นลงทุนนะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยรายได้การเงินนี่ยังราบรื่นอยู่แต่ให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายหรือภาษีสังคมนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดถือว่านะโดดเด่นเรื่องความรักนะมีโอกาสที่จะพบรัก เป็นความรักที่สามารถพัฒนาได้เป็นเรารักเขาเขารักเรานะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่สดชื่นมากๆอาจจะมีเรื่องของข่าวดีข่าวมงคลเกิดขึ้นนะคู่ไหนที่มีปัญหากันก็จะกลับมารักกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นี้เด่นเรื่องงานนะอาจจะมีเรื่องของการนะคะขยับขยายธุรกิจนะคะหรือมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆหรือว่ามีเรื่องของการเดินทางนะเกิดขึ้นด้วยนะซึ่งทำให้ธุรกิจการงานเติบโตมากๆเลยคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือมีข่าวดีด้านการทำงานการเงินรายได้มาจากงานนะเกิดสภาพคล่องนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี้คนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ว่าเป็นความรักที่ยังไม่ผูกมัดนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักนะที่อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะแต่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยเพราะต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างไปเที่ยวหรือต่างคนต่างมีสังคมอ่ะอันนี้ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยจะทำให้เรื่องของความรักนะคะหวานชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ก็เด่นเรื่องงานแหละ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องไปพบลูกค้าใหม่ๆตลอดเวลานะ หรือว่ามีเรื่องของการติดต่อธุรกิจการงานนะคะ ที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีกุนนะ มองว่านะคะก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่ยังส่งผลในด้านดี ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของความรักแหละ หรือมีปัญหานะคะ อาจจะเข้ามาบ้างความทุกข์ใจนะ แต่ก็ยังเป็นเรื่องของความรู้สึกที่จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะ แล้วคนที่เกิดปีกุนเนี่ยจะไม่เอาในเรื่องของอารมณ์ละนะ มาเป็นหรือการขับเคลื่อนชีวิตนะ เดือนนี้คือไปจบลงที่ไพ่งานนะ ก็หมายความว่าจะเป็นไพ่ที่มีเหตุผลแหละ กับเรื่องของการใช้ชีวิต แล้วก็จะมองเห็นเป้าหมายนะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตมากขึ้นด้วย คือชีวิตมันไม่ได้อยู่กับเรื่องของความรักหรือการถูกใจใครอ่ะ หรือการทำให้คนอื่นถูกใจเราอย่างเดียว คนปีกุนจะเห็นแล้วว่าสิ่งที่จำเป็นกับเขามากที่สุดก็คือเรื่องของผลงาน เรื่องของธุรกิจ เรื่องของการเติบโต ฉะนั้นถือว่าจะเติบโตมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้โอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จก็คือวันอาทิตย์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และก็วันเสาร์นะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันจันทร์และก็วันอังคารค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ